สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลีนิครักษาใจ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตาม การที่เราได้แสดงความคิดเห็น เพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกัน เราจะขับเคลื่อนพลังงานชีวิตที่ดีไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงคุณที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะคะว่าในระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 ธันวาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายโดยทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้หมายถึงดวงของใคร คนใดคนหนึ่งเป็นรายบุคคล โดยใช้สื่อก็คือไพ่ยิปซีนะคะ เป็นอุปกรณ์ถ่ายทอดพลังงานทางจิตถึงคุณค่ะ ขอให้คุณฟังอย่างมีสติแล้วก็พิจารณาไปด้วย คุณที่เกิดในวันพฤหัสคะ เราจะเห็นว่าหน้าไพ่ยิปซีได้บ่งบอกถึงสถานะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะคะ ว่า คุณมีเรื่องของพลังงานด้านดีอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณอยู่แล้ว เป็นต้นทุนชีวิตที่ดีให้กับตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับปัญหาและก็วิกฤตอะไรต่างๆนะคะ มันเป็นธรรมดาค่ะ อย่าปรุงแต่งอะไรเพิ่มเด็ดขาดนะคะ เพียงแค่ให้คุณหยุดอยู่กับการปล่อยวางอย่างมีสตินะคะ แล้วทุกเรื่องมันก็จะเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเองโดยธรรมชาติค่ะ อย่าเอาจิตใจไปปรุงแต่งเพิ่มเด็ดขาด มันจะเป็นการเพิ่มกระแสเข้ามากดทับดวงชะตาของคุณนะคะ ทำจิตใจให้สงบร่มเย็น แล้วทุกเรื่องมันจะขับเคลื่อนผ่านไปโดยธรรมชาติของมันเองค่ะ เรามาดูทางด้านการเงินของคุณก่อนนะคะว่าในช่วงระหว่างนี้ในด้านการเงินของคุณ คุณอาจจะเจอกับเรื่องราวต่างๆที่เป็นอุปสรรคทางด้านการเงินของคุณ เช่นมีรายจ่ายมากกว่ารายรับช่วงนี้ หรือว่ามีปัญหาติดติดขัดขัดอุปสรรคในเรื่องของการเงิน การเจรจาทำอะไรก็ไม่ประสบผลสักทีในเรื่องของการเงิน อย่าไปปรุงแต่งอะไรเพิ่มเติมเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้คุณก็อาจจะทำบุญก็ได้ โดยการที่คุณทำบุญไปช่วยเหลือสังคม แล้วอุทิศส่วนบุญกุศลนั้นของคุณไปให้กับผู้ล่วงลับที่เป็นบรรพบุรุษของคุณก็ได้นะคะ เพื่ออย่างน้อยทำให้คุณเกิดความสบายใจค่ะ แล้วในเรื่องของการเงินของคุณนั้นอยู่ในกระแสดวงชะตาของคุณนั่นเองค่ะ ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรมากมาย ขอให้คุณได้ผ่อนคลายจากความรู้สึกที่คุณเกิดถึงในเรื่องของ การตัดรอนในเรื่องของความทุกข์ต่างๆของคุณก่อน ปรับสภาพจิตใจของคุณให้อยู่กับความสงบร่มรื่นนะคะ แล้วคุณจะมีในเรื่องของการเงินเข้ามาอุปถัมภ์ดวงของคุณนั่นเองค่ะ จะเห็นว่าเงินของคุณแม้ว่าจะถูกออกไปนะคะ แต่บุญของคุณก็จะสามารถทำให้การเงินของคุณนั้นกลับมาอุปถัมภ์ดวงของคุณอยู่ได้อย่างต่อเนื่องค่ะ ในเรื่องของการงานของคุณช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่สะดุดคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามที่มาสะดุดในด้านการงานของคุณ อย่างน้อยๆมันก็ทำให้คุณได้รู้จักในเรื่องของการปรับตัว หรือว่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆ ในเรื่องของการงานของคุณ หลุดออกจากความจำเจแบบเดิมๆมั่งก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่เจอปัญหาแล้วก็ไม่เจอวิกฤต คุณก็จะได้ไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมค่ะ อย่างน้อยๆ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณพลิกผันจากเดิมให้ดีขึ้นไปกว่าเดิม ขออย่างเดียวนะคะว่าอย่าท้อแท้ ขอให้คุณทำกับมันอย่างเต็มที่ ทุ่มกับงานที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันนี้ เต็มความสามารถของคุณ แล้วคุณจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานของคุณที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้แน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ซะก่อนนะคะในช่วงนี้นะคะ ก้าวต่อไปค่ะ ข้างหน้ามีอะไรดีๆ รอคุณอยู่อีกเยอะแยะมากมายในเรื่องของการงานค่ะ อยู่ที่ว่าตัวของคุณเองจะเข้มแข็งแล้วก็ฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้หรือเปล่า ถ้าคุณฟันฝ่าไปได้ อะไรดีๆ รอคุณอยู่ข้างหน้าอีกเยอะเลยค่ะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าจิตใจยังไม่อยู่ในข่ายของความปกตินะคะ การพูดคุยกันในเรื่องของความรักช่วงนี้เว้นระยะหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะหาอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วเกิดความสุขความสบายใจ ความเพลิดเพลิน ทั้งคนรักและก็คู่รักของคุณนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อทำให้เกิดจิตใจที่มีพลังงานด้านดี หากว่าจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความขุ่นมัว ความทุกข์ต่างๆ ไม่ควรที่จะ เริ่มต้นในการพูดคุยหรือแสดงออกนะคะ ฝึกความอดทนให้มากขึ้น ยอมบ้างก็ได้นะคะ บางสถานการณ์เพื่อลดความตึงเครียดลง แล้วอารมณ์ปกติจิตใจปกติ ให้วันเวลาขับเคลื่อนไปสักเล็กน้อย เราค่อยๆกลับมาคุยกัน เรามาหาทางออกร่วมกัน ทุกเรื่องมันมีทางออกของมันเสมอ หากว่าความรักของคุณช่วงนี้มันเต็มไปด้วยปัญหาเรื่องราวต่างๆ ถอยกันคนละก้าวนะคะ อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยพูดคุยกันใหม่ในสถานการณ์ที่คุณดีขึ้นหรือว่าในสถานการณ์ที่ทุกๆเรื่องมันผ่านพ้นไปก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะ หากว่าคุณอกหักผิดหวังเสียอกเสียใจนะคะ ถือซะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับเรา ให้เราได้เรียนรู้ค่ะ การที่เราพบเจอกับเรื่องราวของความรัก มันมีหลากหลายรูปแบบ จิตใจของคุณก็จะเติบโตไปด้วย มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นไปในตัวค่ะ อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะ เราจะต้องเจอคู่ครองที่ดีของเราในอนาคตแน่นอนค่ะ ในเรื่องของสุขภาพแน่นอนค่ะ ช่วงนี้คุณต้องเฝ้าระวังในเรื่องของสุขภาพอย่างมากมาย เพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่คุณต้องเจอกับความวิกฤตในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง ก็อย่าพาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็แล้วกันนะคะ ไม่ประมาท ตั้งตัวเองอยู่อย่างมีสติรอบคอบขึ้นมา หากว่าสถานการณ์ที่คุณต้องเจอในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้แนะนำในเรื่องของการเจริญสติให้มากขึ้น เพื่อเป็นการลดวิบากกรรมเก่าเรื่องของสุขภาพของคุณค่ะ แล้วหมั่นฝึกจิตใจของคุณนะคะ ให้ปล่อยวาง เมื่อคุณปล่อยวางอะไรต่างๆ มันก็จะลดกำลังคุณด้วยเช่นกันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องวิบากกรรมในเรื่องของสุขภาพของคุณนั้น มันจะลดอิทธิพลลง อย่าปรุงแต่งอาการใดๆเพิ่มขึ้นนะคะ ควรจะหาบทสวดมนต์เป็นที่พึ่งทางใจ เพื่อที่จะเป็นการลดพลังงานของวิบากกรรมค่ะ แนะนำบทสวดปฏิจจสมุปบาทนะคะ เป็นการสวดและเป็นเบียดเอากรรมเก่าออกจากจิตคุณ เพราะว่าจิตของคุณนั้นจะต้องหาที่พึ่ง เพื่อไม่ให้มันปรุงแต่งอาการมากขึ้นค่ะ โดยทั่วๆไปของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ โดยดวงของคุณแล้ว หากว่าคุณไม่มีจริตในการปรุงแต่งอาการต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทุกเรื่องมันจะผ่านพ้นไปค่ะ เป็นเพราะกระแสกรรมเก่าเข้ามาเบียดดวงของคุณในช่วงนี้เท่านั้นเองค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่าอิทธิพลของกรรมเก่ามันมาเบียดคุณช่วงนี้ เราก็ทำบุญใหม่สร้างกรรมใหม่ของเรา โดยการฝึกจิตให้อยู่กับความสงบ ความร่มเย็น หาที่พึ่งทางใจ ให้จิตใจของคุณมีที่ยึดเหนี่ยวเท่านั้นเองค่ะ วิบากกรรมเก่าก็ทำอะไรกับคุณไม่ได้ แต่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงจากกรรมเก่าเป็นกรรมใหม่ เป็นกรรมที่ดี เป็นกรรมฝั่งกุศลนะคะ เข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาชีวิตของคุณ แล้วคุณก็จะขับเคลื่อนพลังงานดีๆของคุณต่อยอดจากของเดิมที่ดีอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นการเพิ่มบุญวาสนาของตัวของคุณเอง แล้วก็ดลบันดาลใจสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณเอง ประสบความสำเร็จและเกิดความอัศจรรย์ใจ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แล้วก็มีโชคลาภอุปถัมภ์ดวงชะตาของคุณด้วยค่ะ ช่วงนี้ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟังแล้วก็ให้คุณได้ขับเคลื่อนพลังงานดีๆด้วย ธรรมะนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วคุณจะพบกับความโชคดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ